ไปทางนี้เนาะ
ไปฮอดบ้านเพิ่นไซแล้วก็มีทางแยกเข้าไปอีกบนโซค่ะ
เออขัวไม้เนาะบ่แน่ใจว่าน้ำห้วยน้ำห้วยหยังนี่บ้านบ่ใหญ่พอปานใดเนาะ ประมาณห้าหกสิบหลังคาเรือนนี่แหละ
ลมหนาวมาแล้วบ่ฮู้ว่าอ้ายอยู่ไส อ้ายเป็นจั่งใด
สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านปานาเมืองมหาไชแขวง Khammouan เนาะคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยวชนบทลาวคือเก่าเนาะ มาทางเมืองมหาไชได้พี่น้อง พาพี่น้องเฮาไปเที่ยวพอละทางบ้านสร้างพอก บ่าวสอนยังบ่เคยไปเทื่อเนาะ เป็นบ้านที่สวยงามเนาะอยู่อ้อมรอบไปด้วยภูผาหินปูน ไปติดตามรับชมเบิ่งนำกันเนาะว่าจะเป็นแนวใดตามเส้นทาง ที่บ่าวสอนจะไปนี่ก็มีหลายบ้านเนาะ บางวิวทางหน้าเนี่ยอ๋องามขนาดผาหินปูน กายจากบ้านป่านามาจะเป็นบ้านนาสบ้านบ้านสนมบ่นาสนมนี่แหละมาสองอาสามาอาทิตย์ก่อนเนี่ยรถบ่าวสอนมาตายอยู่บ้านนี่แหละ เกือบบ่ได้กลับท่าแขก ที่ลงคอยจากป่าน้ำลงมาพันรถมาตาย สิแวะซื้อมาไม้นำน้องสาวก่อน สบายดี โอ้มักลำไยยังเนาะ <laughs> เอาเลยโลเท่าเลยมักลำไยน่ะ มักลำไยมื้อนั้นคือยังอยู่ แม่นบ่
บ่ได้
มักลำไยมื้อนั้นคือยังอยู่วะ
มาใหม่ได้
เอามาใหม่บ่
เดินส่งมือ
โลเท่าเลย
ส่งมือสี่สิบ
โลสี่สิบเอามาไอ้สาวพันนี่ เครื่องโลเงินบ่หลาย เจ้าจื้อคอยบ่มื้อนั้นฮะ รถตายอยู่นี่
เออ
เขามาซื้อมักลำไยนำเจ้ามื้อนั้นเด้อซะ
จื้อแล้วต้องจื้อหรือว่าจะมึกหน้าใช่
รถตายพอดีไปฮอดฮงซีฮะบ่แม่นฮงซีบ่บ่อนเขาซื้อข้าวนะ รถฮุนไดเขาเจ้า เอาเสือกมามัดแก่ไปปาน้ำให้
เออแก้แก้ไปมา
โหซันน่ะตายเข้าไปทางในจะมีบ้านหยังเนี่ย
บ้านกุหลวง
บ้านหยังก็
บ้านกุหลวงไปนี่ได้
กูหลวง
บ้านกุหลวงแล้วก็
กัวหลวง
สะพอโคนไส้บ้านซอง
โอ้ สี่บ้านโห
อืมแต่ว่ามัน้
โอ
สะพอโคนไส้เพื่อที่ฮอดบ้านสะพอกะ ห่างเดียวโดนเจ็บนะ
เอออยากอยากเห็นบ้านซ่องนี่แหละเขาว่าเขาว่างามน่ะ ไปทางนี้เนาะ
ไปฮอดบ้านโคนไส้แล้วก็มีทางแยกเข้าไปอีกบนโซค่ะ
เอออยากเห็นบ้านซองนี่นะ
เอาถ้าอยู่ไกลก็ห่างไปที่
เออไปเบิ่งบ้านซองนี่แหละ ก็นาสนึมบ่
อันนี้เป็นพวกสนุก
โพนสนึม <laughs> นาสนึมเนาะ <laughs> บ้านโพนสนึม บ้านผู้ไทยบ่ คนลาวบ่ผู้ไทย
คนธรรมดาบ่แม่นผู้ไทย
ฮะ คนธรรมดา
แบบเว้าธรรมดาบ่แม่นผู้ไทย
<laughs> ชนเผ่าลาวเนาะ
เออมะนาวมะนาวแล้วผู้ไทยเฮ็ดมะนาว
เออ โดยโดยโดยจำเอ็นก็ขายเนาะขากเลยค่ะ ไปมื้อหน้าเด้อมื้อหน้าโพนสนึมหน่อยบ้านนี่บ่ว่านาสนึมขอโทษขออภัยพี่น้อง มาแวะซื้อหมากลำไยนำน้องสาว น่าจะบ่แม่นบ้านชนเผ่าผู้ไทยนะบ้านโพนสนึมนะ อ๋อเข้าไปในนี้มีหลายบ้านนะพี่น้องนี่มีทางแยกอยู่ทางเบื้องขวามือ นี่บ้านสร้างพอกโพนไส้บ้านซองตามที่น้องสาวเว้าสู่ฟังแล้วก็อีกบ้านนี้เนาะ ก็จะเป็นทางดินแดงเข้าไปได้พี่น้อง แต่ละทางก็ไปมาสะดวกอยู่ดอกเนาะ อาจจะมีขี้ฝุ่นน้อยนึง โอ้บ้านซองก็อยู่ทางในนี้เนาะบ่าวสอนอยากไปบ้านซองนี่ล่ะ แต่ว่าเบิ่งอยู่ในแผนที่ Google Map ละ เห็นบ้านสร้างพอก บ่าวสอนมักแบบที่ว่ามี ภูเขาหินปูนนะ วิวมันงาม บ่ว่าจะเป็นยามแล้งยามหนาวยามฝนงามหมด ออกมาเขตนี้ก็จะเป็นหัวเป็นสวนของพี่น้อง ชาวบ้านโพนสนึม ออกวิดบ้านโพนสนึมมาน้อยเดียวเนาะมีภูเขาหินปูนแล้วพี่น้อง นี่แหละคือมนต์เสน่ห์ของแขวง Khammouan แขวง Khammouan จะมีภูเขาหินปูนหลายที่สุดในประเทศลาว โดยเฉพาะทางเมืองท่าแขกมหาไชยมราชนากายไชบัวทองบัวละพา คูนคำเนาะ จะมีหลายพี่น้อง กายนั้นกับบ่หลายเพราะบ้านใด แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็มีหลายห้อยบอนพี่น้อง บอนดังๆก็มีถ้ำกองล้อถ้ำน้ำลอดเซบังไฟ พระธาตุสีโคตรผาฝรั่งถ้ำผาเสื่อม หินน้ำนอ ตอนนี้เป็นมรดกโลกแล้วพี่น้อง ภูเขาหินน้ำนออยู่ทางเมืองบุรพา อ๋อโถวิวทางหน้านี่พี่น้องเอ้ยอลังการแท้ ระยะนี้ก็เป็นระยะที่พี่น้องเฮาเพิ่นเก็บเกี่ยว ข้าวนาสำเร็จเรียบร้อยเนาะ ปัจจุบันนี้ก็มาเฮ็ดมันต้นหรือว่ามันสำปะหลังต่อ เราสิไปถามพี่น้องชาวบ้านทางหน้า เขาเจ้ามาหยังน้อ น่าจะมาขุดกระปูบ่ขุดหอย สบายดี ขอถามแหน่ <laughs> ไปทางหน้าอยู่บ้านหยัง
บ้านหลวง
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 ขัวหลวงโอ้ขัวหลวงเนาะ บ้านชนเผ่าผู้ไทยบ่ เออเจ้าก็อยู่ขัวหลวงบ่
บ้านยุพนาม
มาขุดกระปูบ่
พุทธครู
โอ้เอาไปขายบ่
ป้า
โอ้มันมาเด้อ โดยโดย บ้านครัวหลวงเนาะ พี่น้องมาจากบ้านนามเนาะก็จะเอามาขุดกระปู ไปไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ละหาอยู่หากินตามธรรมชาติพี่น้องเนาะ บ้านครัวหลวง ติดกับภูเขาหินปูนเลยเนาะ โอ้บ้านนี้ก็งามเลย โอ้มีขัว มีขัวข้ามเข้าไปในบ้าน บ้านโอ้บ่แม่นขัวหลวงกวนหลวง บ้านกวนหลวง โอ้มีน้ำห้วยนะ ขัวไม้เนาะบ่แน่ใจว่าน้ำห้วยน้ำห้วยหยังเนี่ย เออ บ้านกวนหลวง ห่างจากกันบ้านโพนสนมมาประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนี่แหละ เป็นบ้านบ่ใหญ่พอปานใดเนาะ ประมาณห้าหกสิบหลังคาเรือนนี่แหละ โอ้เพิ่นยังเลี้ยงควายนะพี่น้องเลย ทั้งควายดำควายดอนเนาะ เลาะเบิ่งก่อนเนาะ เลาะเบิ่งบรรยากาศใจกลางบ้านหน่อยนึงโอ้บ้านใหญ่เติบบ่แม่นห้าหกสิบหลังคาเด้น่าจะฮอดฮ้อยบ่จ๊ะ อืมควายยาน อืม บ้านกวนหลวง อันนี้เป็นเราเขาละเฮือนติดกับหน้าผาเลย โอ้คักขนาด สุดสำนี้เนาะทางเข้ามาเฮือนมาซานเขาเจ้าสุดหลายจะมีแต่เฮือนไม้เนาะเฮือนไม้เฮือนเก่าๆเฮือนมุงหลังคาด้วยไม้แป้นก็ยังมีได้พี่น้อง เป็นโรงเรียนประถมบ่ประถมสมบูรณ์ ข้างหน้าก็ยังเป็นบ้านกวนหลวงอยู่อ๋อโธ่อลังการแต่เฮือนสองหลังนี่พี่น้องเอ้ยงาม อ๋อโทษพี่น้องบรรยากาศวิวหลักล้านเนาะ บ้านกวนหลวง ทุ่งนาติดหน้าผาเลยแล้วก็มีงัวมีควายกำลังเล็มหญ้าอยู่นี่บรรยากาศชนบทแบบดั้งเดิมแท้ๆพี่น้องควายส่วนหลายจะเป็นควายดำเนาะภาพวิถีชนบทพี่น้องบรรยากาศเก่าๆเดิมๆเนาะยังมีให้เห็น มีควายกำมีงัวกำลังเล็มหญ้าบรรยากาศงามๆพี่น้องเอ้ยอลังการเนาะวิวหลักล้านนี่ก็เป็นไร่เป็นนาของพี่น้องชาวบ้านกวนหลวงเหลือแต่ต่อเฟืองเนาะว้าควายตู้พี่น้องเอ้ยควายดำใหญ่คักขนาดนะนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องชนบทลาวทางบ้านกวนหลวงเมืองมหาไชมาฮอนี้บ่าวซอนขอปิดคลิปในไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้เนาะขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงโชคหมานเงินคำร่ำรวยสบายดี